สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราขับอยู่แถวนี่นะคะ เทศบาลบางปูไมอามี่บางปูค่ะ ขวามือจะเป็นไมอามี่บางปูนะคะ ซึ่งมีแมคโครด้วย เดี๋ยวเราจะมาแวะแมคโคร ซื้อของสดซะหน่อยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยกลับรถได้ ตรงนี้เลย ตรงสามห่วงเนาะ ตอนนี้ไม่ได้แล้วอะเมื่อก่อนพอออกมาเราจะแวะแมคโครนะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนิดเดียว เดี๋ยวกลับรถตรง สามห่วง แต่ตอนนี้เราต้องไปกลับนู่นนะคะหน้าโรงพยาบาลเมืองสมุทรเนาะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่ามันไกลไปเยอะเลยอะจากที่เคยรู้สึกว่าใกล้ๆเนาะมันคือไกลเลยอะ จะถึงแล้วนะคะ ก็คือเพื่อนๆหลายคนก็คงเห็นแล้วล่ะ ที่เคยใช้เป็นประจำเนาะ เนี่ยเขาก็บอกว่าปิดจุดกลับรถ แล้วเขาก็ทำเป็น เขาเรียกทำเป็นอะไรเกาะกลางเหรอเนอะ เลนขวามันจะกึ่งๆหน่อย แต่เราอยากถ่ายให้เพื่อนๆดู ปกติจะหนีนะไม่วิ่งเลนขวาเลยไปวิ่งเลนกลาง เนี่ยเราอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าเขายังปิดอยู่นะ รีบออกรีบออกรถใหญ่ตามมา <laughs> เนี่ยค่ะ นะเพื่อนๆ นะเขายังปิดจุดกลับรถอยู่ยังทำไม่เสร็จค่ะ ก็จะทำเป็นเกาะกลางแล้วก็ได้อีกเลนหนึ่ง เนี่ยปกติเรากลับแล้วตรงนี้รถที่ออกจากนิคมมากลับกันเยอะเนาะ แล้วทีนี้เราก็เลยไปไกลหน่อย เนี่ยค่ะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะว่ามันเป็นอย่างนี้ ฝั่งนู้นรถติดเล็กน้อย เดี๋ยวเราคงต้องไปติดกับเขาแหละ อ่ะ ก็ จากจุดตรงนั้นไปกลับก็น่าจะสักกิโลถึง2 กิโลเนาะ ปกติเท่าไหร่นะ รถมันเก่าแล้วว่ามันวิ่งได้ประมาณ10กว่าโลเอง ตีสัก10โล 10โลลิตร 10โล40 บาท ตัวกลมๆ วิ่ง2โล ก็4 บาทเหรอ <laughs> ก็โอเค <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องคิดทุกเม็ด <laughs> โอเคตรงนี้นะคะ ถึงที่กลับรถแล้ว ก็ให้เพื่อนๆดูสภาพจราจรปัจจุบันไปด้วยนะ ตั้งหลักแล้วนะคะ มีพี่ใหญ่มาอยู่เลนขวาให้เรา เอ้ย เลนซ้ายให้เราหน่อยหนึ่ง กลับได้แล้ว เนี่ยค่ะ ก็มากลับตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็วิ่งกันไป ขอเป็นอยู่เลนกลางแล้วกันนะไม่ชอบกึ่งๆ อุ้ยแต่ไม่ได้สิ เดี๋ยวติด อ่ะอยู่เลนนี้ก่อน จนถึงแล้วนะคะ จุดที่กำลังก่อสร้างอยู่ ก็ถ่ายให้เพื่อนดูทั้งไปและกลับเลยนะ เอ๊ะมันยื่นมาหน่อย เราเข้าซ้ายแล้วกัน เรากลัวๆโอเค สบายใจ ตรงนี้เป็นหน้าโรงพยาบาลศิครินทร์นะคะ นะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านมาจุดนี้ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็ยังไม่เสร็จคงอีกพักหนึ่งพักหนึ่งนะ ก็โอเค สวัสดีเพื่อนๆไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ